ปราสาทดาบพิฆาตอสูร
ฉันจะช่วยนายและนายก็สามารถที่จะช่วยฉันสามารถที่จะช่วยนายได้
เออก็
โอเค
แลกๆกันโหให้หาของ 20
มันเหมือนว่ายื่นข้อเสนอใช่ไหม
แล้วนายก็กลับมาหา
ใช่ใช่
แล้วนายก็ย้อนกลับมาหาฉันจนกว่านายจะ
สิ่งที่เราต้องหาเป็นอะไรนะ
อ่าน
รู้ไหม
นายพร้อมไหม
เหมือนดูไม่ทันว่ะข้างขวาเมื่อกี้
เราจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ตะวันยังอ่านซับอยู่เลย
โอเค
แยก
ไปไปพวกมึงเงียบดิทำไมกูได้ยินเสียงเหมือนคนสวดมนต์วะ
ใช่กูได้ยินเหมือนกัน
ข้างหน้านะ
แสดงว่าเราก็ต้องระวังคนสวดมนต์นะสิ
เฮ้ยเอฟเฟกต์มาจากไหนวะเอฟเฟกต์ดอกไม้เนี่ย ทำไมมันมาจากกูอะ เนี่ย
หา
เออว่ะ
อะไรนะ
เฮียกูเติมเหรอวะ
หาอะไรนะตะวัน
แยกกันนะ
แยกกันขี้อะไรหัวบ้า
มันยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
เมื่อกี้เราเมื่อกี้มันขึ้นได้หา20อันอ่ะตะวันกูอ่านไม่ทันไปเพื่อน
มึงกลัว
ใช่มันให้หาอะไรสักอย่าง20 อันแต่กูไม่เห็น
ไอ้เฮียถ้า
แต่
มันหาอะไรแล้ว
เราไม่รู้โจทย์เราก็
มึงกด ตัวจีดิมึงกดตัวจีดิ
เออนี่ไง
เนื้อปะ
มีดออนไม่ใช่เนื้อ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 
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ อ่าแยกจะแยกกันไหมหรือว่าจะรวมกันไปหา
แยกแยกก็ได้กว่า
เอ้ยกูเจอ
เอา
อ๋ออันนี้มันคือไก่ไอ้เหี้ยไม่ใช่เนื้อ
เพราะว่าดูแม
กูนึกว่าผีไอ้เหี้ยตรงนี้
ปมันใหญ่มากเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
อ้ำอย่าวิ่งอ้ำ คุณยิ่ง เผื่อมันตามเสียงเรา แต่มันใกล้มากเลยนะกูรู้สึกอะ ไม่ชอบเสียงอย่างนี้เลยอะ
ไม่เกมมันจะไม่ให้เราเก็บง่ายๆอยู่แล้วเชื่อกูปะ
แอป ฝั่งขวาแอป
อะไรอะ
เอ้ยนั่นนั่นอะไรอ่ะ น้ำเต้าปูปลา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดินไปดูได้ไหม
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับ
ไงเก็บเนื้อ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 
กูกูตายแล้วเฮ้ยมันเป็นผีมันเป็นผีผู้หญิงสามหัว
เฮ้ย ถ้วย อ๋อ
นี่อะไรอ๋อเอาเนื้อมาใส่ปะเนี่ย
เอาเนื้อมาใส่ถ้วยมาเก็บถ้วยกันก่อนเร็ว
อ่า เก็บถ้วยคนละอันนะ
มันเป็นผีผู้หญิงสามหัวไอ้
กูเก็บมาแล้วอันนึง ค่อยๆได้ปะค่อยๆเดิน
เอาเปิดยังไงวะ
เก็บเนื้อยังไงอะแอป
กด E กด E เพื่อนกด E อ๋อก็คือเราต้องหาถ้วยก่อน
อี
แล้วถ้วย
เฮ้ยกูโดนแย่งเนื้อหมดเลย
นี่ตรงนี้เต็มเลยอ้ำแปลว่า
เก็บได้แล้ว
แล้วถ้วยเต็มแปลว่าเรา
เฮ้ยกู
แล้วถ้วยมันเต็มได้ด้วยก็คือเราต้องเอาไปให้ไอ้เชี่ยนั่นก่อน
แป๊บนึงรอกูได้ปะ
ได้เราอยู่
เฮ้ยกูเต็มแล้วกูเต็มแล้วกูเต็มแล้ว
แกนเต็มยังแกน
ไม่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกอันนึง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
กดยังไง
ไอ้นนท์
เต็มแล้วเก็บ
ดูเนื้อ
นนท์ถ้วยเก็บยังโอเค
ไม่ได้แล้ว
ตะวันมายังเพื่อน
อุ้ยนี่ไงเต็มเลย ไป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 
ไม่มันอยู่ตรงไหนอะตะวันไอตัวนั้นอะ
มันอยู่ตรงจุดเกิดกูไอ้เหี้ย
ไม่ผ่านแล้วเราจะไปยังไง
เอ้ยเราต้องเอาไปให้ตัวนั้นนี่
ใช่แล้ว
ไม่ข้างหน้ามีอะไรอีกวะ
นี่ไงเนื้อเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เดินไปดูดิ
เออถ้วย
ใครมาวางไว้ ถ้วยเหลือ
เนี่ยของกูอยู่นี่
ไป
แม่งเสียง
ตะวันต้องมาเอาปะอันเนี้ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
ไอ้กู
กลับมาก็ได้
เออเดี๋ยวค่อยพามาค่อยๆรอเอาไปให้มันก่อนก็ได้
เอ้ยทางนี้แปลว่าเราต้องจำห้องนี้ไว้
เก็บได้ ห้องนี้คือตันนะ
อืม ตะวันบอกผีมันอยู่แถวนี้ด้วย แถวนู้น
โอ้ยมันบอกกูไป
ตะวันนายต้องรอให้เพื่อนแล้วแหละ ไอ้นนท์อยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงจุดเกิดเลยเหี้ย
นนท์
เฮียหมาเฮียหมาแล้วรีบขึ้นบันไดโอเคปะเฮียหมาแล้วรีบขึ้นบันได
เออ ไม่ชุดเดียวเลยวะชุดเดียวเลยวะ
มันไปละ มันไปทางขวาไอ้เหี้ย
ขวาขวาคือทางนี้ปะวะ
ถ้า ตอนที่มึงลงตอนที่ลงมามันจะมีซ้ายกับขวาใช่ไหมมันไปทางขวาเว้ย
อ่า อันนี้เรามาขวานี่
อ๋อเรามาซ้าย เรามาซ้ายเรามาซ้าย
ไปมึงไปซ้ายมึงไปซ้าย
โอเค
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
มันไปขวาแล้วใครบ้าง
เนี่ยทางซ้ายข้างหน้าห้องซ้ายปะ
เฮ้ย บันไดอยู่ตรงนั้นอะ
นู่นข้างห้องหน้านู่นอะ
พอไหมบันได
แอปแอปแอป snap ดูก่อน snap ดูก่อน
กูไปละ
ไม่มาจากทางนู้นใช่ปะ
ไก่ปู
ไปแล้วดู
ไก่ปู
วิ่ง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  เอาเฮียตะวันจะทำอะไรตรงนี้เนี่ย
มันมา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 
ไอ้เหี้ยตะวันไอ้ตะวันกูตกใจตะวันกู
วิ่ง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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตกบันได
วิ่ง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 
กูตกบันได
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ย
ไอ้มัน
ไอ้เหี้ย
กู
ไอ้มัน
ตกใจตะวันแตกเลยไอ้เหี้ยหล่นลงเลย
ตกบันไดเลยกูตกใจเลย
ของกูเก็บให้ไป3 อันอะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตะวันมันโคตรน่ากลัวกูตกบันไดเลย
ให้ ให้ยังไงอ่ะ
ให้ไปแล้วขาดเกียนวะ
สิบอัน
ขาด10 อันไป
10อันไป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 
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ตะวัน
แล้วกูขำมากเลยตกใจตะวันตกลงไปเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันอยู่มันอยู่มันอยู่เฮ้ยเราไปห้องเนื้อ
อุ้ยนี่ไงนู่นไงต้องไปนู่น
ไหนวะ
เรา
เอ้ยมันคือตัวอะไรอะ
เอาก่อน เรามาเดินไปขวานะโอเคปะ มันต้องมีคนอยู่ตรงนี้ดูคนหนึ่งเว้ยว่าเราจะเดินมากลับมาได้หรือเปล่า
ต้องให้ตะวันไง
ใครจะดูอ่ะ
มันมีกี่ตัวนะไอ้ตะวัน
เอ็มลองเหยียบไอ้สีดำๆนะ
ไอตะวันบอกมีผู้หญิงด้วยนี่
เอ็มลองเหยียบสีดำๆนะ
ไอ้วันไปไหนไม่เชื่อมึงกลัวจะร้องไห้เลยเหรอ
เอ้าขาด
ออกเกมไปละ
ไปห้องนู้นมันไม่มีเนื้อแล้วเราต้องไปห้องกลางเปล่า
ไอวันออกเกม
ห้องเนื้อห้องเนื้ออยู่นี่ห้องเนื้ออยู่นี่
โอ้ทรงนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยทรงกลัวแล้วก็ออกเกม
เฮ้ยถ้วยอ่ะถ้วยเก็บเนื้อตรงนี้ได้ปะ
กูยังมีถ้วยอยู่เลยนะเว้ย
เออถ้วย
กูมีอยู่ไม่แต่ห้องนี้มันไม่มีแล้วเราต้องไปห้องกลาง
แต่เราไม่มันมีเนื้ออีกชุดนึงอะตรงเนี้ย
ใช่ใช่
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้า ก็ทางเลี้ยวขวา
ลงมาห้องขวา ไม่ตะวันอยู่ตรงนั้นรอดูให้หน่อย
เรามีเนื้ออีกชุดนึงนี่
ดูให้หน่อยว่า
เออใ
จำได้
มัน
ช่ใช่ใช่
เนี่ยตรงห้องเนี้ย
มา
ตอนนี้เรามี 10
ตรงไหนวะ
ป่วยเอ้ยกว่ากูจะมาไปก็กลับมาอีกอีเวน
อัน
สวย
<laughs> ตะวันเอ้ย
มันใส่ได้3 อันนะแกน
อ้าว
ไปแล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
ได้มาหนึ่งอ่ะเนื้อหมดแล้ว
มันไปทางซ้ายมันไปทางซ้ายนะ
โอเคแปลว่าเราต้องไปหาห้องเนื้อใหม่ละแปลว่าห้อง
ไม่ห้องนี้หมดแล้วห้องนี้หมดแล้วห้องนี้เคลียร์
กลัวห้องกลาง
งั้นต้องแยกกันแล้วแหละต่อจาก
ไม่
อย่า
นี้
ไม่กูว่าเดี๋ยวเราต้องไปห้องกลางเว้ย
แยกไม่เอาแยกมันจะตายทีละคน
โอเค
ก็เราต้องไปห้องกลางเว้ยตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วให้ตะวันดูให้หน่อย
เออห้องกลางแล้วแหละ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีนะ
ตะวันดูให้หน่อยนะว่ามันอยู่ห้องซ้ายปะ
ก็มันจะกลับไปห้องขวา
จะกลับไปแล้วใช่ไหมงั้นรีบไปเลย
อ่ามันกำลังจะกลับมา
กำลังจะกลับมาเหรอ กูรอ
แกเลยเสียงเสียงเสียง
รอก่อนรอก่อน
เสียงอะไรมันไป
ไกลมากเราจูงไม่ได้เลยเว้ย
ไอ้ตัวนี้เก็บไม่ได้จริงๆเหรอ
แอปมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
กูให้
กูแค่มาดูว่าเก็บได้ไหม
มาไปห้องก่อน
มันอยู่นานเราหรือเปล่า
มันไปแล้วมันกลับไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันกำลังไปห้องซ้าย
ไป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 
ไป เฮ้ย
เฮ้ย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 
มาเร็ว
เนื้ออยู่ที่กูเนื้ออยู่ที่กูเนื้ออยู่ที่กู
ไอ้เกด
เนื้ออยู่ที่กู
ไอ้เหี้ย
ก็เอาไปเลย
เฮียเขาน่ากลัว
เฮ้ยขาดอีกแค่อะไรอ่ะ
ขาดอีกแปดแอป
18 เอ้ยขาดอีก8
แปดอันกลัวห้องอื่นว่ะ
ใครตายวะใครตายวะเหี้ย
ไอ้แอปเปล่า
ไอ้ป่า
<laughs>
ห้องกลางเพื่อนเนี่ยข้างใต้เราเนี่ยไปปะ
พร้อมกันดิเนี่ยโดดลงไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
มา
กูขอไปเอาถ้วยก่อน
ไปเลยไปเลย
มันจะเป็นเกินกลับมา
แล้วพวกมึงไปก่อนเลย
เฮ้ยมันวิ่งมามัน
มันวิ่งกลับมามันวิ่งกลับมา กูขึ้นก่อน
เฮ้ยตัวนี้มันเหมือนในการ์ตูนอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยอะ
วายมาเร็ว
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงซิดเอาไง
ไอ้
เออ
กูแอบ
นนท์โดดซ้าย
ไอ
อยู่เพื่อน
ได้นะเว้ยซ้ายโดดได้นะเว้ย
ลงมาช่วยกูหน่อยเพื่อนลงมาช่วยกูหน่อยขอร้องเลยกูอยู่ห้องกลางแล้ว
เนี่ยโดดไปได้เลยนะจะไปไหม
กูอยู่ห้องกลางแล้วลงมาช่วยกูหน่อย
มากูไม่วิ่งกูไม่วิ่งกูเดิน
เอานี่ไงเจอแล้วไปดิไปดิ
ไอ้เหี้ยโคตรติ่ม
<laughs> เฮีย
กูเห็นเพราะว่าหมวกแม่งเรืองแสงไอ้สัตว์สะท้อนไฟอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยย่อก่อน
เฮ้ยท่อปะ
ดูเลยวะ
ย่อก่อนย่อก่อน
วะท่อหลบปะวะ ไอ้แกนกูเจอที่หลบ นี่ท่อนี้ หลบได้
แล้วมันมีคนแน่เลย
แล้วมันอยู่ไหนอะ
มันต้องมีแน่เลย
แป๊บนึงกำลังดูกำลังดู มันมามันมามันมามา
เฮ้ยมันทางเดิมป่ะมันหมดแล้วนี่
มันไปห้องซ้ายมันไปห้องซ้าย
ออกทางเดิมเหรอ
แล้วมันไปห้อง มันไปห้องมือมันไปห้อง
เข้าไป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 
กูแอบในรูกูแอบในรูกูแอบในรูแกน กลัว
เอาอ้ำไปไหนวะ
กูอยู่ในรู
อ้ำวะอ๋อ
วิ่งอยู่ขวา
ตะวัน
มันไปแล้ว ไปแล้ว ไม่เราไปได้ปะ
อันนี้คือห้องเดิมเหรอ
นนข้างหน้าไปได้ปะ
ตะวัน ตอนนี้ภารกิจกูคือจะไปห้องขวาเว้ย
ข้างหน้าไปได้ กูอยู่ในห้องเดิมอ่ะอุ้ยมันมีเนื้อเพิ่มนี่ว่าเพื่อน
ใช่ใช่ห้องนี้มันคนละห้องกันไง ห้องนี้มันคนละห้องเว้ย
ตะวันตอนนี้กูอยากไปห้องขวาว่ะ
เก็บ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 เนื้อเก็บเนื้อ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้นนท์อยู่นี่ปะเนี่ย
เก็บมาแล้วเก็บมา อยู่
เก็บเนื้อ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  เร็ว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 
ครบแล้วปะวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ครับ
อันอีกแปด
ไม่กูเก็บมาอันสองอันอะ
สามอันเราเป็นสาม
กูเก็บมา ไอ้เหี้ยกูเก็บมาสองอันนะยังไม่ครบเพื่อนมาเก็บต่อไปไหน
ไอ้นนท์กลับมาเก็บ
อุ้ย
เอ้ามันเก็บได้แค่อย่างละอันนี่ใช่ไหม
มันอยู่ห้องสีแดงอ่ะมัน
ห้องขวาไม่ใช่เก็บได้สองสามอันเลย
เก็บได้สามอัน
เหรอ
เฮ้ยไอห้องขวายังมีอีกนะไอห้องขวายังมีอีกนะ
เก็บไว้ที่ มา ไม่พวกกูได้เยอะแล้วเนี่ย
ยังไงวะเก็บกูมีถ้วยเดียวอ่ะ
ใช่แค่เดียวเก็บ
เก็บได้เรื่อยๆเดี๋ยว
เอ้ยกูตันแล้วว่ะกูตันแล้วว่ะเก็บไม่ได้แล้ว
ไปไปไปได้ละได้ละ
ไปไป
เดี๋ยวรอกูก่อน
เฮ้ยมันมา กูแอบในตู้กูแอบในตู้ กูแอบในตู้
กูเลยทุบอยู่
ตะวันฝั่งกูมาป่ะเพื่อน
มันไปยังมันไปยังวะ
นะ มันยังไม่ออกจากห้องแดงเลย
ได้กูรีบไปอยู่ ตะวันดูให้ดีนะไอ้สัตว์
โอ้
เออ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหน
hell
thank you เพื่อน
ไอ้นนท์อยู่ไหนวะ
กูอยู่ในห้องในสุดเลย
ตะวัน
ไม่มึงอยู่ไหนตรงเนื้อปะห้องเนื้อปะ
อุ้ยมีที่แอบด้วย เออ
เออกูอยู่ห้องเนื้อเหมือนกัน
มันมาตรงกลางมันกลับมาตรงกลางแล้วมันเริ่มกลับมาตรงกลางแล้ว
กู 15แล้ว 15 แล้ว15แล้ว
ไม่มันอยู่ในห้องเว้ยกูโดนแล้วเนี่ยกูโดนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูไปล่อให้ไหม
เฮ้ยไปแล้วปะนนท์ออกมานี่นนท์
แล้วพวกมึงสามคนได้ใช่ป่ะได้แล้วใช่ไหม
ได้มาแล้วสามอัน
จะได้ไม่ไป
นนท์อยู่ไหนวะนี่มานี่นนท์
ไม่ได้กูโด นหลอกไอ้เหี้ยมันอยู่ในห้องกลางไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวกูไปให้ไหม
มันไปจากห้องกลางยังดูให้หน่อยดิ
ไอ้ตะวัน
มันไม่มามันไม่มา
แต่ว่างั้น
ไม่มันมีสอง
ไม่มาก็แปลว่ายังอยู่ปะนนท์
เหมือนมีสองตัวมั้ง
มึง
ข้างใน
แค่
ต้องให้ตะวัน
มัน
ตัวเดียว
รอป่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูโดนข้างในอ่ะมันวิ่งวนอยู่ในห้องเก็บของอ่ะไอ้เหี้ย
มึง นี่กูจะปั๊มตรงนี้รัวๆแล้วนะ
ไม่กูก็มีเนื้อ
มาแล้วมันกลับมาตรงกลางแล้วกลับมาตรงกลางแล้ว
โอเคโอเคกลับมาตรงกลาง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไอ้นนท์มึงไม่เอากูสักบาทไอ้เหี้ย
ไอ้มันไปหามึงแอป
เออเดี๋ยวกูก็ตายให้
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวพวกกูรีบไป
ไปห้องซ้าย ไปห้องซ้ายไปห้องซ้าย โอเคมันไปห้องซ้ายแล้วเพื่อนมึงรีบมาเลย
ห้องซ้ายคือไม่ใช่ตรงกลางใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เออไม่ใช่ตรงมึง
ไม่ใช่ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลาง
รีบมาเลยรีบมาเลยของพวกมึงสองคนอ่ะมึงรีบกลับมาเลยครบแล้ว
ทันไหม
รีบมารีบมา
ทัน
ลองดูกันลอง
วิ่งชุดเดียวเลยกูวิ่งชุดเดียวเลยกูได้เนื้อมาเยอะอยู่
เชี่ยแล้วตะกี้กูโดนคนเดียวเชี่ยกูวิ่งจูกับแม่งไงสัตว์นี่
ไปแล้วเดี๋ยวกูเอาเนื้อไปส่งด้วย
ไอ้เหี้ย กูวิ่งเข้าตู้โคตรไว
เชิญครับ
กูวิ่งเข้าไปข้างในสุดอะไม่มีที่แอบด้วย
เอาเนื้อไปส่งแล้วกูได้แล้ว
เฮ้ยครบแล้วเกินแล้ว มา
อะไรวะกุญแจได้กุญแจอะไรวะ
ต้องไปทางนั้น
ต้องไปไหนอ่ะ
ต้องไปทางประตูนั้น
โอ้ประตูนั้นต้องลงไปดิ
โอ้โห
โว้
โดดลงไป
พอมาละ
คุณ
เจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บเจ็บเจ็บปะวะ
ไม่ยังไม่ออกมาจากห้องซ้ายเลย
เดี๋ยวกูดูทางก่อนเดี๋ยวกูดูให้กันทางก่อน
เอา
อะไรเหี้ยใคร
ไปละ
ไม่ออกมาจาก
ไปเลย
อยู่ก็อยู่ไอ้สัตว์
ห้องซ้ายเลย
<laughs> อยู่ก็อยู่กูไปละไอ้เหี้ย
สุดท้ายแม่งน่ากลัวไอ้เหี้ย
ไม่เพื่อนมันไม่ออกมาจากห้องซ้ายเลย
เออช่างหัวมันไปหนีเหอะ
เอาไอ้เหี้ยมีเหนื่อยด้วยเหรอ
มีสิ
เฮีย
สติ
เฮีย
บอกพวกมึงแล้ว
ตอนสวัสดีสัส
เลย
ไอ้เหี้ย
เฮีย
กูบอกพวกมึงแล้วมันยังไม่
ไอ้เหี้ย
แม่จ๋า
ไอ้แกนมีรูไหมแกน
กูหาอยู่ไม่มีรูไม่มีรูเลยกับบันไดกับบันได
ตะวันแตกไอ้เหี้ยไอ้วันน้องรัก
เออ ไอ้เหี้ยพวกกูวิ่งกันไวจัด
กูบอกพวกมึงอยู่ว่ามัน กูบอกพวกมึงอยู่มันยังไม่ออกมาเลยมึงไม่รอ
โอ้ คือแล้วก็มันวิ่งไม่เหนื่อย
กูบอกอยู่เนี่ยมึงไม่รอมันออกมาก่อนวะ
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่เถื่อน เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยน้องเห็นแถบฟ้าหรือเปล่าอุ้ยมันยังไม่ไปเลยกูอยู่ข้างๆมันน่ะ
ไอ้มันต้องรอมันออกมาก่อนไปไม่ได้ไปไม่ได้แอฟมันต้องรอมันออกมาก่อน
ที่ตะวันตายอ่ะ
รอมันมาไง
บอกอยู่ไอ้เหี้ยมันยังไม่ออกมาเลยพวกมึงอ่ะรีบไปกัน
ห้องไหนที่มันมีรูไว้แก
รอมันมารอมันมาแล้วรอ
เหี้ยมึง
ออกไปแล้วไปแล้ว
มันมาแล้ว
เออแอปรอมันมารอมันไปห้องขวา
เออเรามา
เฮีย
เฮ้ยมันฉลาดแอปมันไม่ไป
เออให้ไปให้ไปนี่ได้ละ
เฮ้ยมันกระโดดเลย
น่าจะได้ละ
อย่าไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูไม่กล้าอยู่ข้างใต้เดี๋ยวมันไอ้นี่ได้
เฮ้ย มันกลับไปแล้วกลับไปห้องเดิม
เอ้ยแปลว่ามันเฝ้าห้องแปลว่าต้องรีบวิ่งไปอย่างเดียวเลยเว้ยดูทรงแล้ว
มันมีรูปะวะลองหารูดิลองหาที่แอบ
มึงต้องหาที่หลบไปอุ้ยเอา
เอ้า
ไอ้นนท์วิ่งผ่าน
ไอ้นนท์เหรอ
อ๋อไอ้นนท์แอบอยู่
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เออไอ้ตะวันตายข้างๆกูอ่ะไอ้เหี้ยโคตรน่าสงสารเลยอะ
ไอ้ โอ้โหแล้วมึงดูทางแล้วมึงดูทางเดินไหมเดินไหมช้าๆดิเก็บ
นำดิ
stamina ดูเหี้ยดำดิ
อ่ะมึงบอกช้าแต่มึงกดวิ่งเลยนะ
ข้างหลังข้างหลัง
เอ๊ะเดินหันหลังอุ้ย
ไอ้เหี้ยพวกโก
ไอ้ตกไหน
ไอ้พวกเดินหันหลัง